ผิดตัวแก้ทันไหม ไม่ทันแล้ว เฮ้ยเอาฮีโร่มาผิดตัวเล่นไม่เป็นอ่ะ
ฝึกไปแล้ว
งานงอกงานงอก กูเอาแท้งมาเฉยเลย เล่นแท้งไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไร วิ่งไปกระโดดกัดคอมันก็พอ
<laughs>
อันนี้วิ่งตะลุมบอลเลย
รู้รู้
เฮ้ยหรือผมว่าแท้งมาถูกถูกถูกวิธีวะเนี่ย
ไป
อ้าว
เอ้า
อ่ะเน็ตผมเป็นอะไรวะเนี่ย
network network
ผมก็ network เหมือนกัน
network network
ผมก็ network เหมือนกัน
เอามาแล้วมาแล้ว
ไปไป
เอาละไปไป
เอาเอาผมยัง กระตุกอยู่เลย
carry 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 ไป carry
อ่ะ
อ๋อ เฮ้ยอ้าว โซน A โดนนี่มา นี่ใครเนี่ย อ้าว network แล้ว
เอาเน็ตเป็นอีกแล้วเป็นที่เน็ตหรือที่เซิร์ฟอะ
network อะ ผมว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหา
เซิร์ฟละเซิร์ฟละคนเยอะ
ไปยึด C กันเร็ว C โดน
ผมล้าง B ไปให้
โอ้
ไอเนี่ย
ตุ้มเลยเหรอ อืมจะตายแล้ว
เฮ้ยมันมันวิ่งหนีอ่ะ มันวิ่งกลับไปฮิวเอกัน
โอ้โหแหลก อ่า สุด
ดับหนึ่ง คือ
กำลังไปชุบนะ
A capture นึกถึงพันก่อนชนะใช่ไหม
เฮ้ มีตัวอยู่นะ
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมถึงพันก่อนชนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันนำอยู่ดิเฮ้ยเรานำอยู่นะ
เรานำอยู่ผมคุม A และมีคนคุม B อยู่ มันได้เปรียบ B อย่างเดียว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งกำลังเลย เดี๋ยว A ก็โดน
อุ้ยบี
เหลือ B B ใครคุม
ผมอยู่บีนะ
B บีคุมดีๆหน่อย
เฮ้ยไม่ได้ตอนนี้ถูกลุม
stamina หมด
โอเคผมข้ามมันก่อนตอนนึงโอเค
เฮ้ยบีโดนดันนี่วะ
ตายหนึ่ง
โอเค
บอกกันเลยว่าบีโดนดันอะ เฮ้ยแม่งไหลเอกู
ยังโหดเลย
เฮ้ยสุดต้อไปบีกัน
เฮ้ยดันบีหน่อยดันบีหน่อยเอคุมอยู่
ไปไป
ขอบีคนเดียวพอ
เอคุมสถานะ อยู่ เอคุมสถานการณ์ได้อยู่
น้องแม่งเยอะ <laughs> ไม่ใช่อะไร อ๋อ
เฮ้ยมันเข้ามาได้ทางเดียวนี่
ตีเข้านะก็ ตีเข้าสอง
ไปไหนแล้ว
เออมาตัวนึง
ซีซี ขึ้นซีให้หมดเลยเดี๋ยวผมคุมบีเองบีมาหนึ่งตัวเดี๋ยวผมไว้อยู่
กำลังฝากไปซีรอแป๊บนึง มึงไม่ทันกูหรอกไอ้พวกลูกกระจอกกูไปละบ๊ายบาย
คนตียังมีอยู่นะ
อ้าวเอโดน
อ๋อไม่มีแล้ว
โอ้วิ่งกลับ เอ เลย
โอเคผมยึดซีได้ละ
กลับไปแคป เอเลยงี้
เฮ้ยซีมา
เอ โดน
อืม
กลับไป เอ อย่างรวดเร็ว
บีเคลียร์
นี่ไงมันมาแล้วอีกตัวเดิม
ไปเอไปเอ
มา
โอ้ย
เฮ้ย กำลังสู้ เอ อยู่
โอ้ย เรียบร้อยผมตายตีหลุดนะตีหลุด
ยึด เอ ก่อนยึด เอ กำลังยืนยึด เอ คืนอยู่
stamina หมด
ซีทิ้ง ซีทิ้ง ซีทิ้งไหมทิ้งก่อนเลยว่ะถ้าไม่ไหวทิ้งก่อน เฮ้ย
มาเกิดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวผม damage เยอะจังวะ ผมเพิ่งรู้นะว่า tank damage เยอะมาก
แทง damage หนัก
คลิกขวาทีเดียวนี่ ล่วงไปนอนเลยผมก็ตีแม่งซ้ำตั้งหลายที
โอ้โห ตีสาม
บีขอคนช่วย
มาละ
บีไหวไหม ทางไหนได้อีกวะ สงสัยทางขึ้น มาทางด้านนี้ได้ใช่ไหม ไม่ใช่เลย อ๋อ ชนะแล้ว แต้มเยอะ
พอจบแล้วเราต้องนี้
ตายไป
ไปค้ามัน
กำลังเข้าไปอยู่
โอ้โหผมตาย
มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนไอ้นี่หรอวะ
นี่อ่ะ
ใครตายไปชุบมันนะ
เฮ้ยมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน
ให้ผมเกิดเปล่าหรือว่า
โอ้ย
ตายอยู่เสีย
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
โอเคครับ
เฮ้ยโดน แต่มีหน้าหมดแล้ว
อาจารย์ไม่ต้องเกิดก็ได้นะ
เฮ้ยตอดอะโดนตอดอะ โดนบอทตอด โดน enemy ตอด
มีขอคนชุบหนึ่งคนครับ
ทำไมมัน
ใช่อยู่ผมเนี่ยแต่ผม
อุ้ยตาย
มานาหมด ไปสองแล้ว enemy enemy เยอะ enemy เยอะ
เอาผมค้างไปแล้ว
เน็ตหลุดอีก
เอา
เรียบร้อยผมหลุดเฉย
มันถึงเวลาแล้วเหรอยัง
ผมยังต่อคน โทษหลุดคนเดียว
enemy enemy เยอะมากเลยจุด B อ่ะ
งั้นผมไปนอนแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเราเสียหลายจุดเยอะเกินไป
บีกำลังดันขึ้น
อ๋อ
บีดันขึ้นได้แล้ว
เอยึดแล้ว เราเราต้องทำอะไรต่อ
เราต้องฆ่ามันให้หมดสี่ตัวตอนนี้เหลือสองตัว
อยู่ตรงไหนตัวหนึ่งเอ้ยอยู่ตีอยู่ตี
อยู่ตรงบีหนึ่งตัว
อยู่ตรงซีข้างบนตัวหนึ่งเห็นแล้วกำลังลงมากำลังลงมา ตีเสริมนี่มา อุ๊ย
ก็ชุบผมที่ เลือดไปรอแล้ว
กว่าจะผ่านได้
หนีไปไหน
ตายแล้ว
มันจะหนีไปไหน
มันก็หนีกลับบ้านนี่โธ่
ได้อะไรมั่ง
มันจะได้อะไรไหมเนี่ย
ได้ตังค์ละสามสิบสอง
ได้อี เอ็กซ์ พี
เยอะทีก็ได้เยอะอยู่นะครับ
แต่เลื่อนแต่เลื่อนแล้วมันไม่ไม่ให้เนี่ยอะไรนะ
ไม่ได้อะไรเลย